ฮัลโหลแม่แม่วันนี้จะมาแนะนำชื่อเล่นลูกชายแบบไทยๆ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม TikTok Mama Expert นะคะ น้องปราการ น้องพาคิน น้องเตชิน น้องปกป้อง น้องแทนไทย น้องภูผา น้องปูนปั้น น้องกองทัพ น้องขอบฟ้า น้องขุนเขา น้องเจ้านาย น้องมาวิน แม่แม่มีลูกชายชื่ออะไรกันบ้าง มาเม้นบอกกันได้นะคะ